สวัสดีครับพี่สามารถสาวเฉียมครับพี่น้องผมเบาดำครับพี่น้อง พุ่น บกแล้วครับบกแล้ว พูน
หัวยังตายแล้ว
ยูน
ว่ายังก็
ยูงน่ะเบิ้งหอยพี่น้องเบิ้งหอยครับ
หอยบ่ใหญ่ไหนเนาะ
โอ้ปลาขาวเห็นไหมเนี่ยปลาขาวเนี่ย
เขาได้มวนกันแล้วเนี่ย
นี่ โอ้ปลาขาวเนี่ยปลาขาวแค่ตุ่มมาตัวเนี่ย
ย่างหัวย่างเดียวได้คือเดียว
นี่ครับพี่น้อง
แรงกับไม่เจี๊ยบมานอนเต้นนะ
โอ้ปลาขาวเนี่ย
เฮ้ยไม่เจี๊ยบ
ปลาขาวมีตัวขาวไทยเนี่ยพุ่นน่ะขาวคุณหลาน
อันแม่นเบ้ากันกับไม่เจี๊ยบอยู่ในบ้านก็
โอ้หอยครับ
เดี๋ยวผู้บ้านมา
นี่เฝ้าลงกลางเลยต้นนี่เฝ้าต้องมันนะ หอยนะ ซ้อนหอยครับพี่น้อง
ฉันบอกแล้วว่า
เมืองครับหอยหอยหอย
ว่าให้เลขขาย ค่าดองจะตก
พุ่น
เดี๋ยวค่าดองยุบเอาไม่ได้หรือเปล่า
ซ้อนนี่ครับ
ค่าดองแม่สิตก
เก็บหอยช่วยกัน โอ้นี่หัวคอสูรูอยู่สอง
เฮ้ยเต็มดีอยู่นี่ นี่หน่อยจะมาเต็มนี่ดี นี่หน่อยจะละอ้อม
ไปหาสะดุ้งหาซองมาตึก
อ้อมขายเหรอเนาะ ขังไปจากสองมือแล้ว
เฮ้ยแม่ นี่เก็บไว้เก็บไว้
จิ้มเอา
เก็บไว้ไอ้หัว พี่น้อง
เออแต่ว่าบาปหอยนี่น้อยหน่อยปะนั่นกับว่าอ้อมเบิด
นี่ว่าบางไว้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยนี่น่ะไม่อ้อมน่ะ
น่า
นี่
มันบ่ใหญ่นี่นะแม่
นี่
รอบนั่นน่ะแต่ว่าหอยนี่หน่อยอ้อมแซ่บนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ซื้อหอยขัวไปนะค่ะ
บุญไปกินก็น้อยหน่อย
แจกว่า
เด้แม่เตี้ยอ้อมล่ะเอาให้
เป็นไงเธอ
อ้อมสีมเบิ้งแซ่บ
มันปะ
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะหนองปลาบ่อแรก EP 2หนองนี้หอยเยอะ นะคะ แต่ว่าปลายังไม่เห็นอยู่
ยังบ่ซื้อน้องหอย
พุ่น
หอยกับหอยน้อยหน่อยแม่
ไหลดิครับไหลครับไป
ไม่ขึ้นแล้วบ่
หอยขึ้นแดดอยู่เนี่ย หอยแล้วอย่าเอาไปต่อเนี่ย
หอยขึ้นตมหรือยัง
เอ้ยโตมอยู่ไหนน่ะโตใหญ่อยู่ข้างลุ่มน้ำหอย นี่แหละทำไม่เตี้ยจุกเอาน่ะตั้งหลาย อ่ะมันจะฟูองลงขึ้นอีกเนี่ย
ตัวใดอยู่มันตัวใหญ่มันเลยลง
เมื่อคืนนี่ถือหนูโตนึงบัดไปยามมากล้าปลดเสมือนบ้าวหนำกันเลย
ยัง
วางหนูสันมันน่ะ
เหลือ
อู้อู้
ยัง
ยังบัดนี้
อู้อู้อู้ไงที่สุดในหนองแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไปย่าเห็นตัวแล้วด้า อย่าไปรีด้า
ลูกค้าหาหอยลิ้นเนี่ย
บ้า ลูกค้าทาหอยแต่วันนี้ว่าเรามาถ่ายคลิป
ไปทำไมเอาไปทำไม มันได้เป็นเศร้าโลแล้วตัวนี้บอกเพิ่นเมาโลด
มาลาดเอาแม่
หอยกับไม่ได้คัดไม่ได้ล่างนะโลปลา3-4 โลรวมทั้งหมดเป็น300 บาทถ้วนนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนอีกนะคะ
ให้รับทราบนี่
พูดครับ
ให้ไม่เจี๊ยบรับหาก็ได้จ้าครับพี่
เมียครัวคนขายมาเนี่ยขาย
อวยพรหน่อยเนี่ย
อวยพรให้กินดีอยู่ดีมีความสุข
ให้ไป300ให้ได้กลับคืนมา30,000
เออนี่ก็อวยพรเอาไปนั่นละสาธุรถเรา สาธุแล้วก็เลี้ยวตัวน่ะอวยพรเรียบร้อยแล้ว
เห็น
ไปไม่ขาดที่ลงไปเก็บต่อนะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับ
เห็นกระเจ้าอวยพรอยู่งานกันยินนะ
สะดุ้งหาวแล้วใครยืนดอกมีบวกหนึ่ง
มีบวกอยู่
โอ้เหลียวลงไปด้วยค่ะไล่ไส้พี่น้องคะ
พูดครับ
เก็บขึ้นไปบางนึงนี่พี่น้องเอฟซีทางอำเภอสังคมเพิ่นมาหาพี่น้องเพิ่นเลยว่ารู้ว่าข้าวว่าเสริมเนี่ยก็ สูบปลา สูบปลาแล้วเพิ่นก็เลยบ้านมาซื้อปลาน้ำสาวเสริมสั้นมาเนี่ย
เอาไปไหมน้ำบ่
ทีมงานนี่เอาอีหลีนี่น้องยุ่น
เดี๋ยวมันจะไปไหม
เพิ่นมาเห็นป่าเพิ่นมาเห็นหอยเพิ่นเลยซื้อหอย
จ้ามันมาซื้อหอยปลาก็ได้แล้วแต่คอว่างั้นเขาจับนะหมดพอดี
ได้ปลาได้หอยได้จักร้อยแล้ว
ถามนะจ้า
นี่นะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
แกคมกิ่งนะบ่ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่ยัง
แกจะได้ซ้ำชื่อน้อง
น้อง2,000ค่าตัวอีกที่เนี่ยพี่น้องค่าตัวอีก5,000เป็น7แล้วเนี่ยไอ้เตี้ยรถให้ในได้ค่าตัวได้
คือจะซื้อเขาก็ได้ค่าตัว
ว่าจะบอกแล้วที่นึงหยุด
เอา950เอา
รถ
รถหลายแท้
รถตั้งตัวเลย
รถหลายกระดอโอ้บำสายพี่น้องเขาเบิ้งนี่
พูดนะ
รถหลายยังไม่รถเลี้ยวแท้
มึงหอยเขานะครับพี่น้องพูดนะ
ซ่อนเลยซ่อนหอย
พูด โอ้ยยังเต็มอีกอยู่หอยเขา โอ้พี่ขึ้นมาถึงแล้วพี่กูรู้อยู่กี่ไหม เข่งบ่หรือยัง
สวดขึ้นมาเลย เออก็จังซี่ล่ะ
อะไร
เจ๊
เอาแม่
มีปลาไหลก็ยังว่าสามสอง
อาจจะปลารถได้เนาะแม่เนาะอีกนะ
บ่มีปลารถบ่ได้
บ้า
ปลารถบ่มีเดี๋ยวโน่นแล้ว
เซียนเบี้ยวว่าบ่มีปลารถ
บ้า กินอะไรอ่ะ
บ้าหอยมันบ่เน่านะ
ปลากระทั่งเน่านะ
ไม่มีกระเน่า ไม่มีกระเน่า
มันจะหอยเน่าก้มก้มมึงดู
ขาวน่ะเพิ่นคือว่าเอาตุ่มกุ้งมาใส่นี่เนาะหมวยเนาะ สอนเนี่ย
เขาบ่รู้แล้ว
หน้าเพิ่น
เนี่ยโอ้เสียเสียเสีย
มันหลายกระดอกกระเดือบ่ได้มาขายกุ้งในมือละจักโหลพุ่นเด้นี่ขายมันเข่า
ได้เป็นส้มกุ้งคนนี้น่ะ
เออ
อะไร
เขาห้องกระแดกบ่
โอ้
แต่เพราะมันเป็นเขาว่าอะไรเขาไม่ตอบเรา
เพราะว่า
เขาห้อง
ไม่ได้เอิ้น
เขายังเป็น introvert อยู่ ส่วนเราเป็น in อะไรดี
เขา extrovert
อันนี้นี่คือบ่เอา
ตอบบ่โอ้ไปหมดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปบอกว่า
ไม่เปรี้ยวไว้คุณตัว หรือหลากมานำ
เออเอา เดี๋ยวก็เห็นไอ้ดำมาลากเขาเธอก็อย่าลากไปอีกตัวเขา
กองไว้นี่นะเดี๋ยวกองไว้นี่ไม่ต้องลากตัว
หลากต้องเลย
เปิดเองพ่อนะ
แม่บ่ลากนี่แม่ยานแม่บ่ได้ลูกอีก
ไปแล้ว
ย่านลูก
โอ้
เนี่ยกุ้งปลาข่อยจวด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 อยู่หมด
ไปก่อยเด้นะ
ก้อยนี่เนี่ยแม่ก้อยสู้มันเบิ้งด้วยเนี่ย
ขั้นสมกุ้งเนาะ
เขาครัวเขาก็มีน่ะ
คือบอกมา
จนแดดอ่อนกับสิบ่หมดเด้อเนี่ยเขาบ่ได้เม็ดเตี้ยนี่เด้อ อุ้ยออกกระดูกลั่นไม่ได้ยินเสียงกระดูกแสนบ่
มันตนร่อนบ่
ตีว่ากระดูกซื่อๆที่
ปุ่นหมดแล้ว
ซิว มกเนาะ
โอ้ย ข่อยขาข่อยบ่ได้ละซุมื้อนี่น่ะสาว หาบ่ได้กระดูกลั่นเต๊ะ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 
เอาไปนึงจะประคอ
โอ้เอาปลาขาวม้วนนี่เด้อเนี่ยมวย มันเต็มเลยปะเนี่ยมันเสดิร์ดน้ำตายพุ่นอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
ปลาขาวม้วน แย้มลงมาเก็บปลาลูก
เลิกเรียนมาบ้าง
อาบแล้วก็อาบใหม่
เอาเลยคุบเลยคุบเลย
มาโลดมานอนเต้นนะพี่ นอนเต้นกับพี่อินสอนนะมือแรง
ได้ละตาได้ละ
มาเก็บแม่แม่
เก็บซอยนะแม่
เอา
เนี่ยคือกันเถอะ
เฮ้ยคือกันบ้าง
เห็นตัวนี้เสียประคอไปกี่หมวย ที่แถวนี้ประคอนะ เอาใกล้เบิดแล้วใกล้เบิดแล้วอีกกิโลนึง
แม่เก็บโต๊ะบ่แม่
ดอกกระเดือก
มันนี่ไม่เคยลงหรอกดินแข็ง
ล่างซอยกันแล้วให้แม่เตี้ยขั้นสับปะน้อยนั่น
มัน ไม่เตี้ยเดี๋ยวมาถึงเห็นนี่เนี่ยมันดินแข็ง
อาจจะได้กินสมหอยน้ำนะ ติดไปเด้ สมหอย ขั้นสมหอยมึงแล้วจึงไงวะ
ดอกกระเดือพี่น้อง
เติมปลาข้อน่ะมิตรรุ่นนั่นน่ะต้องหยุดเอาไปร้ายแล้ว
นี่บ่เออนี่
นะ
แต่
นะอันนั้นเด้พอเราแค่สองอันเด้เด้
เห็นหลอดเห็นหลอดเห็นหลอด
ขอบอยู่ตอนน่ะ
เออ
ปลาล่มแล้วบ่ล่ะ
โอ้บอกหอยหลายเด้อหมวยคุณน้อยไงมันจม
ว่าช่วงนี้ดินแก้นไม่ค่อยลงน่ะ
บ่ดินแก้นั่นน่ะเอาง่ายเนี่ยคำลงไป
แล้วมันเลี้ยวมาทางกลางซากกันนะ
เอออยู่ร่องนี่รถแหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยลง
เออ
ดินแก้นเลยเนี่ยไม่ค่อยลงนี่มา
ทำลงคู่กันนะ
น้ำอักเสบได้บ่
ถ้านางอักเสบเลยนะคือบนว่ามันเสียนกี่ตมบู้บ้าวหนัง
บ้า
มันหาไก่ปลาเป็นยังไง
แม่อยู่อันกระต้าแม่แล้วนะ
ไม่เห็นหน้าบ้าวหนำเราไปเบิ่งหุ่นเราเหรอ
เห็นแล้ว
ดาราฮอลลีวูด
ดาราฮอลลีวูดนี่
แนวไหนเราหนังบุ
เกิดอะไรเก็บไหนดิ
แก้ปวดตลอด
แก้ปวดบ่พออีกไหม
แก้ปวดอยู่ตลอดเลยไม่ไหวแล้ว
และกินก้อนเลยล่ะ
โอ้สรุปอีกพูดแล้ว
ปักคุณนะ
รอกินได้ยาแก้ปวดแล้วก็ลงไปเก็บปลาบ่ได้
ใจเย็นใจเย็นนั่นนุ้ยอารมณ์มึงเลยห้องอยู่เกียรติมั้ย
บ้าเอาปะ
โอ้กับรับ
โอ้คันเธอเจอพี่ลูกเกดแล้วเนี่ยตาย
คุณเหรอโอ้มันซ้อนครับหอยหอยเก็บหอยก่อน
หลายกระรอบว่ำอยู่นี่นะ
ไหล
ปลาซิวนะเฮ็ดจังไหนเขาจะเอา
เดี๋ยวมาลงไปทอดกันเบิดมานี่พูดนะเธอเบิ่งนู่นดำปึกละจุ่มเดียวกันเธอเบิด
ต้องกั้นไว้เนาะบัดเนาะ
มีใส่
เอาขึ้นมาไว้ดีกว่า
เอาเทียเลยต้น
ก้อนกันเลยเจ้าเจ้านะ
อะไรแม่นั่นน่ะใกล้สุดแล้ว
ได้แล้ว
เนี่ยปลาขาวนี่นะเธอขางอะไรนะ
ขายปุ๊บบอกว่า
บ่ขางอีกอย่างหนึ่ง
คือมวน
ปลาสุดที่ว่ามันขึ้นจากหน้ามันนะ
ใส่เบิ่งเด้อมันยังไม่เห็นจาก
กับไม่เตี้ยกับเขาเอานะแม่
ขายไทยป่ะ
บ่อีกปลาขาว
หลาม
เออที่เขาเอาตอนน้ำขึ้นนะ
มันบืนนะบ่
แม่นมือเขามันบืนมันจะเขามานี่นะ
ขาวคุยลามฟังอัน
บ้ามาใส่นี่นี่มันของป่า
บ่ใส่นี่ไว้
ฟังอันปิดสบาเขาฟังตอนป่าขึ้นมาอยู่นี่เมื่อสั้น
มันอยู่นี่นะพุ่นน่ะเบิ่งนู่นหัวดำปึ๊ดอยู่
นี่นะว่าวิสกะนะ
มันจะวิสกี้นะปวดเอ็นข้อเลยเป็นแต่เมื่อยดีเนาะข้าต้มนะ
หาบ่สูนะจนได้นั่งเซ่เอาซุมื้อเนี่ยแล้วงานแต่ละงานก็ไปเฮ็ดสปาเอาค่ะ
บ่เปื่อยบ่
กับเปื่อยนิดหน่อย แต่มันยังไม่เห็นกระดูก
ปลาเป็ดบ่
เปื่อยนิดๆหอยเราน่าจะคาดการได้อยู่ประมาณ100 กิโลเนาะได้ไหม
หลายก็นั่นอีก
ร่วมต้มบ่
บ่แต่หอยนี่นะ
พุ่นนะ บ่แม่นเหลืออีกหน่อยนี่แม่ เหลือหลายอยู่เด้ครับพุ่น
หน่วยน้อยๆ ไปปล่อยไว้นาเฮาเนาะบอมเนาะ โอ้ ไปปล่อยไว้นาในหูดำ ก็มันหนีเป็นไง หอยกันเลย
เถอะ ปลาขาวอีหลีเถอะ พู้นนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลางอม มีแต่ปลาขาว ตึกสะดุ้งเอา
เอาเป็น
โอ้
โอ้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้แม่เตี้ยเฮ็ดส้มปลาน้อย เฮาขายนี่ อันนี้ก็ส้มปลาน้อยส่งขายเลย ตายเลย
ไปเอาถังน้ำแข็งมาไว้เด้อ พู้นนะครับ บ่แม่นน้อยๆ ดิ
ปลาน้อยแน่นอน ได้อยู่ดิ ปลานั่นนะน้องยุทธเห็นว่าเขาเฮ็ดน่ะ ปลาหยังก็
เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง
ไปหลอกเรือเนาะ เพื่อนอัน
ไปชวนแม่เฮ็ดอยู่ดิ
เฮ็ดอัน
คันนี้เขาตลาดส่ง
จังว่าบ้านเฮามันมีโรงเรียนตลาดส่ง
เด้ เจอแล้ว
มีแต่คน
ไปไหน
จะไปไหนรอด จะไปยามใจ
เอาไปรอดอีก ไปแล้ว
จับกับพนัน
อันนั้นก็เอาไปบ่ได้แล้วที่มันหนัก
เขาเอาไว้รถแม่ได้เต็ม อันไม่ใส่เอา
เห็นบ่ เนี่ยปลาขาวนี่นะ ปลาขาว เห็นบ่ปลาขาว
คนใหญ่กลายไปได้ปลาเข็งใหญ่เว้ย
เอ้า นี่ได้แล้ว
เข็งใหญ่บ่ลูก โอ้ มันเป็นคู่นี่หว่า มึงไป มึงไป กูเห็นมึงแล้ว กูไป
ปลากระดี
ตาก็คือกัน
นี่ปลาขาวนี่นะ เห็นบ่ กินมาฟูเลย
ปลากระเดิด
ปลาสะเดิดสะดิ้ง
น้ำมันเป็นปลา
โอ้ ไปละ
ต้อมลงไปพอดีเป็นคู วันนี้เอาเฮ็ดเป็นคูไว้แล้วเนาะหมวยเนาะ โอ้ ปลาอีหยังอีหลีบ่ปลา
ปลาดำปื้อ
ดำอีหลีบ่
ดำปื้อนี่มาพุ่น นี่ปลาขาวนี่ไหนมา
ต้องเจอสะดุ้งเฮาซะแล้ว
เอาปลาค่อนี่แม่
เดี๋ยวเฮาไปหา โอ้ย สะดุ้งเขียวมีอยู่
มีอยู่ มีอยู่
หาศอกกันดิ บ่ต้องเอาคันยาวไปให้แม่เตี้ยพูดถึง ไปจะไปเอาน้ำใส่เพิ่นไปเอาน้ำมาไว้จะล้างเลยเนาะ
เดี๋ยวจะเอาซาเล้งไปแก้วน้ำครับ
แม่น คันซั่นมันบ่ไหว มันปลาพวกนี้มันน้อย มันต้องเอาน้ำล้างไปพร้อมแล้วเด้อค่ะ เอาสำหรับนี่ EP ใดเนี่ยบอมเฮาน่ะ
ที่สอง
จำบ่ได้แล้วพี่น้อง EP ที่ 2 เนาะค่ะ มื้อนี้กลับมาม่วนกันเนาะค่ะ พาอันแม่เตี้ย แม่เตี้ยว่าสูบปลาเนี่ย อันก็เลยโทรหาน้องแรกของปี แม่ครับ น้องใหญ่ๆ จะไปนำอีกบ่เนี่ย น้องปลาใหญ่น่ะ
ไปสิคะ
จองค่าโตเลยดิ
จ้า
เนาะค่ะ ไปม่วนไปซื่นนำกัน เดี๋ยวฝากไว้อีกนำเนาะพี่น้องเฮา อันเดี๋ยวฝากพี่น้อง FC เฮาเนี่ยเป็นกำลังใจให้สาวเสริมกับช่องแม่เตี้ยนำเด้อพี่น้องนะ FC เฮานี่ล่ะค่ะ FC ตุ่ม FC โฮม ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มักเวลาหมดสาวเสริมมาเล่น มาตุ่มมาโฮมกัน บ่ว่าจะพุ้นละช่องพี่หมอนช่องอันพี่หนุ่ยอีกเนาะค่ะ นั่นล่ะ ฮักแพงกันพี่น้อง มาเล่นมาหัวมาม่วน มาเว้ากวนกัน มาเว้าม่วนๆ มาซื่น มาฟังแม่เตี้ยเว้าอยู่นี่ค่ะ เอา สิพาพี่น้องตุ้มเอากุ้งหรือสิตุ้มเอาหยังมันหลายกระดอไปเนี่ยค่ะ เอาบ่เป็นปลาใหญ่ อีพี่นา <laughs> ปลาใหญ่บ่หลายกะเบิ่งปลาน้อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ คือสิมุดอยู่ในหั้นตัวละโล 2 โลกะบ่รู้คือกันนะค่ะ ยังบ่ได้ไปต้องเก็บมาตั้งพู้น เบิ่งเนี่ย เข่งหอยกะยายมาอยู่ มันยกบ่ไหวค่ะ มันได้หลายโพดเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ